ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KiAnime และแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ผมเพิ่งไป feat กับเขามาในคุยหลังดูกาวทมินนะครับ กับ
Chaos คุงเองครับ
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับรายการพูดคุยหลังดูนะครับของ Chainsaw Man ในตอนที่ 1 ผมจะรู้สึกยังไงกับ Chainsaw Man ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เรามาเริ่มที่ภาพรวมของตอนเลยครับคุณเคออส
ครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่งานดีมากๆเลยนะเป็นตอนแรกที่งานดีอ่ะดีขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันแล้วคุณล่ะ
สั้นจัง <laughs> ผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องงานภาพเนี่ยก็ดูดีเหมือนกับใน PV ที่เราได้เห็นไม่มีการเผาอะไร
ไม่มีการเฟกอะไรไม่มี
คือเขาเรียกว่าทำคุณภาพอันนั้นออกมาแบบจริง ๆ เลย
ใช่
ซึ่งมันก็ออกมาดีนะเขาคุม mood and tone ของเรื่องให้ดูหม่นๆอ่ะแบบการเกลี่ยสีอ่ะ
ใช่ใช่ งานแบบสีเนี่ยสวยมากๆมันสวยจนแบบไม่รู้จะสวยยังไงแล้วอะแล้วก็หลายๆอย่างมันลงตัวมากเลยนะการกำกับผมว่าก็ดีนะดีเลยอ่ะนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรเลย
ใช่
ถือว่าไม่มีจังหวัดไหนที่เราดูรู้สึกเอ้ยเร็วไปป่ะช้าไปป่ะคือไม่เลย อันนี้คือรู้สึกว่าพอดีแล้วก็มันควรจะเป็นอย่างนี้
ไม่เลย ใช่
ตามความคิดผม
ใช่คิดเหมือนกัน แล้วก็มันไม่น่าผิดหวังอะเอาตรงจากที่รอคอยมาอะไรต่างๆมันก็มันทุกอย่างมันดีอะมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ CG เนี่ยมันดูไม่เชิงกับรอยแต่มันรู้สึกว่า texture มันไม่ค่อยมีถ้า มันจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าถ้าจะทำจริงๆอะ
CG ซอมบี้
ใช่ซอมบี้แล้วก็
CG ซอมบี้มันกระตุกหน่อยๆอ่ะดูแล้วมัน
ใช่
นั่นแหละ
ใช่แต่งานแอนิเมชันที่เขาวาดมือเป็น 2D นี่คือลื่นมากลื่นจนบางครั้งเราก็งงว่ามันคือ 3D หรือเปล่า draft มาจากแบบ motion cap ไหมอะไรเงี้ยมันลื่นมากเลยนะ
จริงจริงจริงไอ้ส่วนของ 2D คือทำมาได้ละเอียดแล้วก็ลื่นอ่ะ
ใช่ ทุกลายเส้นคมคือคมมากนะฮะ
เอาให้ยกตัวอย่างอ่ะคือไอตอนฉากคุณมากิมะจะมากอดเดนจิตอนแรกยืนตัวแข็งเลย
เออ
แต่ตอนเป็น 3D อะแข็งเลย แต่พอกลายมาเป็น 2D ตอนเดินมากอดอ่ะก็ลื่นแล้วก็กลับมาสวยปกติคือไม่ใช่ว่า 3D มันแย่นะเรื่องนี้แต่ 2D มันดีเกินทำให้ 3D มันดูแย่
ใช่ใช่ใช่ <laughs> แล้วแบบเอาตรงอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบคงจะเป็นตัวของ Chainsaw Man เวลาพระเอกแปลงร่างแล้วไอ้ตรงคอมันอะ
อ่ะ
คอมันลอยอะ
คอมันลอยมากเลยอะ
มันลอยมากอะ
อันนี้คือคอมันลอยจริงทำไมวะ
ไม่รู้เพราะมันปรับ contrast หรืออะไรไม่ค่อยดีบ้างแบบคือแบบตัวพระเอกมันสะอาดเอี่ยมแล้วก็ไอ้ตรงคอมันดันดำมาเลยแล้วแบบ
ดำหนา
ชายดำหนาแล้วไอ้ตรงท่อมันก็รู้สึกว่ามันออกมาจากตัวพระเอกมันแปลกๆอะอย่างน้อยมันทำ
มัน
texture เหมือนแบบ
จริง เหมือนซึมเข้าไปใช่ป่ะ
มันซึมเข้าไปแล้วก็ตัวของไอ้หนังมันถลอกออกมานิดหน่อยให้มันมีแบบแผลอ่ะมีแผลสักหน่อยอ่ะมันจะดูดีมาก
เพราะในมังงะที่ผมดูเนี่ยก็คือหัวเลื่อยมันคือวาดแบบเหมือนออกมาจากคอแล้วทะลุออกมาแต่อันนี้มันเหมือนแปะใน
ใช่
3D อันนี้มันเหมือนแปะมากกว่า
ใช่ใช่มันเหมือนแปลมากกว่าแล้วก็เอาตรงอ่ะถ้าเราใครอ่านมังงะแล้วเราจะเวลาเราอ่านเราจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากๆเลยนะเวลาพระเอกมันแปลงร่างเนี่ยมันเพราะว่ามันคือการที่หัวเราโดนผ่าออกมาแล้วกลายเป็นเลื่อยอ่ะมันแบบมันต้องมี
จริง ใช่ ใช่ใช่
damage ดิแต่ในตัวของ 3D มันดันสะอาดเอี่ยมแบบ
ใส่กิ๊กอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ใส่กิ้งเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นส่วนของภาพรวมของตอนแล้วก็งานแอนิเมชันละกัน ซึ่งผมมองว่ามันดีแหละ แต่ว่านั่นแหละด้วยความที่
ใช่
2D มันดีเกินไปทำให้ 3D มันเลยดู drop
ใช่มันดู drop โดยรวมคือเป็นตอนที่งานแอคชั่นดีกำกับดีทุกอย่างดีแต่ถ้าเกิดมีให้ติก็คงจะเป็นไอ้ตรงนั้นแหละตรง 3D
ที่เดียวที่เดียวที่เดียว
ใช่ที่เดียวซึ่งผมว่าตอนที่2ตอนที่3ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าพระเอกมันเริ่มใส่เสื้อแล้วไง
เออมันเริ่มใส่เสื้อแล้วมันปิดแล้วไง ไอ้ตรงสีดำอ่ะมันใส่เสื้อแล้วเออ
<laughs> เออใช่ มันจะดูดีขึ้น
โอเค
อ่ะประมาณนี้
ครับ แล้วถัดจากภาพรวมของตอนเนี่ยไปที่ฉากที่ชอบดีกว่า เริ่มที่คุณเคออสเลย
ฉากที่ชอบก็แน่นอนว่าต้องเป็นฉากแปลงร่างครับผมนะฮะและผมชอบตรงที่มันแบบว่ามันจะมีช่วงก่อนแปลงร่างที่มัน flashback ต่างๆมาแล้วดนตรีมันรู้สึกมันเข้ามากนะฮะมันเข้ามากแล้วแต่แบบมันอาจจะติดขัดตรงนิดนึงคือแบบเฮ้ย
อ่า
<laughs> มันจะสุดแล้วมันจะระเบิดแล้วนะ <laughs> แต่กลายเป็นว่าพระเอกกูแม่งโดนซอมบี้แม่งทับ
โดนยำกันไง
<laughs> มันโดนยำแล้วก็ค่อยมาระเบิดอีกทีนะถือว่าเป็นฉากที่ดีนะทรงพลังดีอ่ะ
จริง
แล้วคุณล่ะมีฉากที่ชอบไหม
ส่วนตัวผมเนี่ยไอฉากแอคชั่นตอนมันสู้ยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนจากมังงะแค่ 2-3 หน้าเป็น long take ได้แบบเออเดือดเดือดไม่ว่าจะเป็น 3D แบบ CG อ่ะดูก็รู้ว่าไอเชี่ยนี่มันลอยนิดนึงอ่ะแต่มันก็เดือดอ่ะมันเดือดสมการรอคอยเออใช่มันลื่นแล้วมันเดือดเอาเป็นว่าดูแล้วไม่ขัด
อืม เออ มันลื่นมาก
feel แน่นอน 3D ถือว่าดีกว่าที่คาด
ใช่ใช่มันกำกับแอคชั่นดีอ่ะเอาตรงมันดูได้ลื่นแล้วมันเพลินอ่ะ
เออ
แล้วก็มุมกล้องเนี่ยอันนี้ยกให้เลยโหมุมกล้องหลายมุมมากแบบเหมือนดูหนังอ่ะ
จริง ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ใช่อันนี้คือสำคัญมากเลยก็ต้องขอบคุณนะครับที่เรื่องนี้มีผู้กำกับฉากแอคชั่นแยกออกมาเป็นหนึ่งตำแหน่งเลยนะ
ใช่โอ้มีเยอะมากผู้กำกับคือ staff เยอะอะเรื่องเนี้ย
ใช่ คือเขาเอาจริงใช่ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใช่ใช่อ่ะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าส่วนตัวก็อ่านมังงะมาแล้วด้วยไง
จริง ใช่แต่ก็รู้สึกชอบก็รู้สึกว่า
ใช่รู้สึกชอบ
คงเสน่ห์ของมังงะได้
ใช่ใช่ใช่โดยรวมคือดีอ่ะแล้วทุกคนล่ะที่ไม่เคยอ่านมังงะเนี่ยรู้สึกไงกัน
ก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างตอนนี้เลย
ผม ใช่
ก็สำหรับพูดคุยหลังดูใน EP ที่ 1 ของ Chainsaw Man วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตาม KiAnime แล้วก็ช่องของ Chaos ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ตัวไอด้านบนละกัน
ครับผมอ่ะ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บุยบุย